วันที่ 13 เมษายนของทุกปีเป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนไทย นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางเข้าประเทศไทย เพื่อที่จะสัมผัสประเพณีอันเก่าแก่นี้ แต่เมื่อเช้ามืดวันที่ 13 เมษายน 2552 เวลาประมาณตี 4 เสียงปืน M16 ได้คำรามขึ้นที่บริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดง ทำให้มีผู้บาดเจ็บ เสียชีวิต และสูญหายจากน้ำมือของทหารที่สั่งการโดยหัวหน้ารัฐบาลที่ชื่อว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กลุ่มนปช.ได้รวมตัวเพื่อแสดงพลังต่อต้านการรัฐประหารและเรียกร้องประชาธิปไตยในสังคมไทยมาตั้งแต่ปี 2550 หลังจากที่รายการความจริงวันนี้ที่นำโดยแกนนำของนปช.ประกาศชุมนุมโดยสวมเสื้อสีแดง และจากนั้นมา สัญลักษณ์เสื้อสีแดงจึงกลายเป็นสีเสื้อที่ประชาชนที่รักประชาธิปไตยทุกคนสวมใส่ และเป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองของไทย
แดงพร้อมสู้ รัฐประหาร สองมือจะตา เจตนามั่นคง เคารพในหนึ่งเสียง
จากการที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขึ้นรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลภายใต้ความอัปยศในเส้นทางอำนาจเพราะได้รับการสนับสนุนจากทหารและการหักหลังประชาชนโดยสสกลุ่มของนายเนวินชิดชอบ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ประชาชนที่รักความยุติธรรมและรักประชาธิปไตยยากที่จะยอมรับเพราะรัฐบาลนี้ไม่ได้มาด้วยความชอบธรรมอย่างที่นายอภิสิทธิ์อ้างอยู่เสมอๆเนื่องจากไม่ได้รับเลือกโดยเสียงส่วนใหญ่และที่ยิ่งไปกว่านั้นยังแต่งตั้งผู้ก่อการร้ายยึดสนามบินอย่างนายกสิทธิ์ ภิรมย์มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอีกด้วย การรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลนี้ลาออกจึงได้เริ่มขึ้น
และการที่จะมีประชาชนจะหนึ่งคนหรือจะแสนคน ลุกขึ้นมาเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงความรับผิดชอบทบทวนตัวเองพิจารณาตัวเอง ไม่ได้ขัดกับหลักประชาธิปไตยครับ
นี่เป็นคำพูดที่นายอภิสิทธิ์เคยกล่าวไว้ในสภาแต่แล้ว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีข้อสงสัยว่า
นายอภิสิทธิ์กลับลืมคำพูดของตัวเองหมดสิ้น
การบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลนั้น
เพราะจำนวนคนเสื้อแดงที่ออกมาต่อต้านขับไล่รัฐบาลนี้ให้ออกไปนั้น
อาจจะแค่บกพร่องผิดพลาด
มีมากมายนับแสนคน
ถ้าร้ายแรงกว่านั้นก็คือละเมิดกฎหมายละเมิดสิทธิของประชาชน
จึงเป็นสิ่งที่ยืนยันว่า นายอภิสิทธิ์เป็นคนที่เห็นแก่ตัวพูดเอาแต่ได้เท่านั้น
หรือ เลวร้ายอีกเรื่องหนึ่ง และการที่จะมีประชาชนจะหนึ่งคนหรือจะแสนคน ลุกขึ้นมาเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงความรับผิดชอบทบทวนตัวเองพิจารณาตัวเอง ไม่ได้ขัดกับหลักประชาธิปไตยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีข้อสงสัยว่าการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลนั้น อาจจะแค่บกพร่องผิดพลาด ถ้าร้ายแรงกว่านั้นก็คือละเมิดกฎหมายละเมิดสิทธิของประชาชน
ความจริง ทิ่มแทงศัตรู ต่อสู้ พิทักษ์สิทธิส่วนรวมบทเรียนจดจำใส่หัวแดงไปทั่วสู่ชัยชนะ
วันที่ 8 เมษายน 2552 กลุ่มคนเสื้อแดงที่ออกมาขับไล่ระบอบอำมาตยาธิปไตยและรัฐบาลขี้โกง ได้ประกาศรวมตัวกันครั้งใหญ่ และประชาชนที่มาร่วมชุมนุมนั้นมีมากกว่า 300,000 คน จากนั้น กลุ่มผู้ชุมนุมมีแถลงการให้รัฐบาลและกลุ่มอำมาตย์ทั้งหมดลาออกภายใน 24 ชั่วโมง ตลอดเวลาที่คนเสื้อแดงชุมนุมอยู่นั้น ทุกอย่างได้ดำเนินไปอย่างถูกต้องภายใต้กฎหมายและเป็นไปโดยสันติสงบเปิดเผยและปราศจากอาวุธ หลังจากที่ได้ยื่นข้อเรียกร้องสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาโดยที่ไม่มีใครทราบและไม่ได้อยู่ในแผนการคือ การปิดการจราจรบริเวณแยกอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ซึ่งหลังจากที่ได้สืบจนรู้แน่ชัด เรื่องนี้ เกิดจากการยุยงให้พี่น้องแท็กซี่ที่เป็นแนวร่วม ทำการจอดรถขวางถนน จากนั้นจึงโดนเจ้าหน้าที่ขับไล่ออกมา พี่น้องแท็กซี่กลุ่มดังกล่าว จึงทำการโทรแจ้งผ่านรายการสถานีวิทยุแท็กซี่ จากนั้นการระดมคนที่ชุมนุมที่อยู่ที่หน้าบ้านสี่เสาไปช่วยจึงได้เกิดขึ้น และมีประชาชนอีกมากมายออกมาชุมนุมร่วมกันโดยไม่ได้นัดหมาย รัฐบาลของนายอภิสิทธิ์พยายามอย่างยิ่งที่จะทำลายคนเสื้อแดง และสร้างความไม่ชอบธรรมให้กับขบวนการเรียกร้องประชาธิปไตยของประชาชนครั้งนี้ แผนการนี้ได้เริ่มเป็นรูปธรรมและเห็นได้ชัด ทันทีที่มีการปิดอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสื่อโทรทัศน์ได้สร้างภาพความไม่ชอบธรรมให้กับคนเสื้อแดงว่าเป็นผู้สร้างความเดือดร้อนให้กับบ้านเมือง เสนอข่าวบิดเบือนว่ากลุ่มเสื้อแดงปิดทางเข้าออกโรงพยาบาลทั้งที่ความจริงนั้นไม่มีเหตุการณ์เหล่านี้เลย วิธีการยุยงปลุกปั่นให้ประชาชนเกลียดชังกลุ่มคนเสื้อแดงโดยร่วมมือกันทั้งรัฐบาล สื่อ และโจรการเมืองอย่างนายเนวินชิดชอบ และมีทีท่าว่าจะเป็นไปได้อย่างดีซะด้วย วิธีการชุมนุมโดยสงบและสันติซึ่งส่วนใหญ่นั้นจะเป็นการยื่นข้อเรียกร้องให้รัฐบาลพิจารณา แต่รัฐบาลขี้โกงรัฐบาลนี้หน้าด้านนิ่งเฉย และพยายามอย่างยิ่งที่จะสร้างความไม่ชอบธรรมให้กับการชุมนุม โดยการใส่ร้ายป้ายสีผู้ชุมนุมว่าสร้างความเสียหายต่างๆนานา ย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่กลุ่มพันธมิตรชุมนุมกันอยู่นั้น พวกคนในรัฐบาลนี้กลับมีทีท่าสนับสนุน อีกทั้งยังออกมาขับไล่รัฐบาลก่อนหน้านี้ด้วยคำอ้างที่ว่า
ได้นำพาบ้านเมืองมาสู่จุดนี้ ต้องแสดงความรับผิดชอบเพื่อรักษาส่วนรวมและผลประโยชน์ของประเทศชาติ จะด้วยวิธีใดก็ตามตามวิถีทางทางรัฐสภา เช่นการลาออกการยุบสภาหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อปลดเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ย เป็นสิ่งที่พึงกระทำและพรรคประชาธิปัตย์ สนับสนุนให้ทำเช่นนั้น เช่นการลาออกการยุบสภาหรืออะไรก็แล้วแต่เช่นการลาออกเช่นการลาออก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 
เหตุการณ์ผ่านไปและเป็นที่แน่นอนว่ารัฐบาลนี้ไม่ยอมรับข้อเรียกร้องใดๆวิธีกดดันด้วยการเรียกร้องต่อนานาชาติให้เข้าใจเรื่องราวที่แท้จริงนั้นจึงเริ่มขึ้น การเดินทางไปพัทยาของกลุ่มคนเสื้อแดงที่เป็นสถานที่ที่ประชุมผู้นำอาเซียนและประเทศคู่เจรจา ก็เพื่อกดดันรัฐบาลและแสดงให้ต่างชาติเห็นถึงความไม่ชอบธรรมของรัฐบาลนี้ โดยจุดประสงค์หลักคือการเข้ายื่นหนังสือต่อตัวแทนของอาเซียนให้รับทราบว่ามีประชาชนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับรัฐบาลนี้เนื่องจากไม่ได้มาด้วยเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนนั่นเอง และทุกอย่างได้ดำเนินไปอย่างเรียบง่ายแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น กลุ่มคนเสื้อน้ำเงินเหล่านี้ได้แอบอ้างว่าเป็นประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับคนเสื้อแดง ออกมายั่วยุ ด่าทอ สร้างสถานการณ์ความรุนแรง และเข้าทำร้ายคนเสื้อแดงอย่างบ้าคลั่ง เหตุการณ์เหล่านี้ได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่าสื่อต่างๆ พร้อมใจกันบิดเบือนว่าเสื้อแดงทำร้ายประชาชนบริสุทธิ์ แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้การแอบอ้างว่าเป็นกลุ่มคนที่ต่อต้านเสื้อแดงก็ปรากฏขึ้น เมื่อสื่อบางสำนัก ได้จับภาพนายเนวินชิดชอบ และนายสุเทพเทือกสุบรรณ ทำการบัญชาการกลุ่มคนเสื้อน้ำเงิน นี่เป็นหลักฐานหรือใบเสร็จที่มัดแน่นว่าสองคนนี้อยู่เบื้องหลังการสร้างสถานการณ์ วิธีการสกปรกโสมมที่พวกนี้นำมาใช้ คือสร้างภาพให้เสื้อแดงเป็นที่น่ารังเกียจโดยใช้กำลังทหารและตำรวจบางกลุ่มที่รับใช้โจรการเมืองอย่างนายเนวินและนาย